เริ่มปีนี้เป็นปีแรก และดำเนินการใน ยี่สิบเจ็ด จังหวัดและกรุงเทพมหานครมากกว่า แปดหมื่น คนเนี่ยได้ส่งข้อมูลที่เป็นการเฝ้าระวังในซึ่งพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้ให้เกียรติเป็นพื้นที่เข้าร่วมโครงการ
แท็กทีมเราได้ลงพื้นที่เทศบาลตำบลเขาโจดในโครงการซ่อมแซมแล้วก็ปรับ
ยิ่งต่อการดำเนินงานของสำนักงานปปช.ก็คือทำให้เราได้ข้อมูลจำนวนคนเนี่ยเข้ามายังสำนักงานปปช.เป็นจำนวนมาก และข้อมูลเหล่านี้เนี่ยได้
คดีทุจริตเนี่ยสูงสุดนะคะโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะถือเป็นหน่วยงานที่มีมาแล้วนะคะแล้วก็กาญจนบุรีที่ได้ลงไปในพื้นที่เมื่อวานเนี่ยค่ะอันนี้จัดจ้างสาธารณูปโภคและก็โครงสร้างพื้นฐานซึ่งทำไมเราถึงลง Together Against Corruption นะคะ ที เอ ตัวเล็กแล้วก็ตัว C นะคะอ่าเป็นนะคะยากกับการที่จะเป็นการเดินทางเข้าถึงนะคะแล้วก็สองของหน่วยงานในพื้นที่นะคะแล้วก็ตลอดจนหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องดังนี้นะคะข้อที่สองก็คือว่าแนวทางการป้องกันผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติเฝ้าระวังการใช้งบประมาณของภาครัฐเนื่องจากว่าเครือข่ายภาคประชาชนเขาก็อยู่ในพื้นที่กาญจนบุรีค่ะในวันในเมื่อวานนี้นะคะเรามีเป้าหมายค่ะเพื่อแสวงหาแนวขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะซึ่งมีสาเหตุจากการที่สำนักงานปปชค่ะเรา
กลางทาง นี่ถ่ายอะไร ดู
เป็นส่วนที่สำคัญสูงสุดในการที่จะ Watch and Voice นะคะแจ้งเบาะแส
ซึ่งได้เก็บภาพไว้โดยสำนักสืบสวนและกิจการพิเศษของสำนักงานปปช.นะคะ
บริเวณข้างทางนะครับ ก็ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่า
ปปชทั้งส่วนกลางและก็หน่วยงานในพื้นที่ค่ะเราก็จะได้นำผลจากการที่จะทำโครงการในจังหวัดอื่นๆนะคะซึ่งมีลักษณะพื้นที่แล้วก็ปัจจัยไปค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านผอ.แก้วตาหรือเพื่อที่จะแสวงหาแนวทางตามสี่ประเด็นที่ท่านผอ.ได้
ข้อจริงที่ได้จากการลงพื้นที่ตรวจสอบครับ ครับ ก็จะมีอยู่สามจุดจุดแรกเนี่ย เป็นการซ่อม ซ่อมถนน ยี่สิบห้าเซนติเมตรครับโครงการแรก สองเนี่ยเป็นการก่อสร้างศูนย์เด็กเล็กครับ